Day one ของการกินข้าวให้ครบ3มื้อ เย่ทำข้าวเช้ากัน ก่อนหน้าเนี้ยค่อนข้างนิสัยเสียนิดนึงตรงที่ว่า กินข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็กินไม่ครบอีกต่างหากก็เลยเราจะกินข้าวให้ครบไปด้วยกัน โอเคป่ะมันไม่ทำมันคนเดียว มีความสุขอะ จริงๆเราตื่นมาทำข้าวทุก7 โมงเช้ามันก็เป็นความ peaceful ของวันเหมือนกันนะ
มื้อที่สองของวันนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ ก็มีข้าวสวยหนึ่ง แล้วก็มีสั่งไก่เพิ่มมาอีกหนึ่ง เพราะว่าเราเป็นคนกินโปรตีนเยอะ
เกาเหลาไก่กับข้าว เย้
ขอบคุณค่ะ ไม่กินขนมนานมาก Say hi to my ข้าวเย็น แบบมันเป็นแบบเรียกมันว่าอะไรดีอะข้าวต้มหมูเนี่ย <laughs> มีข้าวนิดเดียวเพราะเหลืออยู่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ มีหมู ไม่ติดมันต้มประมาณแบบน่าจะ150 กรัมอะไรประมาณนี้มั้งกะกะเอาแล้วก็มีผักกาด แก้วมังกร เก่งมาก pimwa ตบมือให้ตัวเอง You did good.